กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้ว
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ อาโนเหรอ อันนี้ไข่อาโนเหรอ ไอตัวสีเขียวนี่คืออาโนนะครับ มีโจรด้วยเจลีนมาดูโจรสลัดเร็ว นี่ไงโจรสลัด อันนี้เป็นคือโจรสลัดนะ โจรสลัด จะจับเด็กไปหรือเปล่าเนี่ย ดูตัวนี้น่ารักไหม มีนกด้วย น่ารักไหม
พี่ก็ถ่ายกับอาโลเร็ว
นกอะไรเนี่ย นกแก้ว
พี่มาถ่ายรูปกับอาโลเร็วอาโลที่พ่อตายมาเนี่ย พ่อเขาจมน้ำใช่ไหมอาโลอ่ะ
พ่อจมน้ำเหรอ อุ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้พ่นไฟได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอ <laughs> ตัวนี้ชื่ออะไรสีส้มชื่ออะไร
เอ๊ะหันหน้ามาหน่อยลูก
เอาเงินไหม <laughs> เอาเงินให้ไดโนเสาร์เหรอ <laughs> เอาเงินให้ไดโนเสาร์ซื้อขนม เอาให้กี่บาท เอาให้5 บาทเหรอ อันนี้เลี้ยงอยู่นี่เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ไหมเนี่ย
เอาอันนี้ไหมคะ
เอานี้ดีกว่า อันนี้หยอดเลย อันนี้เรามาตีตุ่นกันแล้วนะครับ พร้อมยังตี
กรุณาเลือกเพลงค่ะ
เอ้า จะเรียนเอาเพลง Jingle Bell
กรุณาเลือกลำดับความยาก
เอาอันนี้
ง่ายมาก
เอ้ยจะเรียนเอาอันง่ายสุด รอตีนะตีไม่ทันนะ ตีตี อันนี้ตีปลาหมึกนี่นะ ตีทันหรือเปล่า เอ้ยเอ้ย เอ้ย ให้ป๊าป๊าช่วยเหรอ ให้ป๊าป๊าช่วย อาจารย์จับมือกับป๊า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 จะช่วย เพลงนี้เคยฟังไหม เพลง Jingle Bell อาจารย์ตี เอาเขาให้ตีใช้มือเหรอ <laughs> ไม่ทันใจอ่ะป๊าป๊าจะใช้อันนี้ตีเจลินใช้มือ เอาจบแล้ว ได้กี่คะแนนได้กี่ดาว
น่าสนใจ
ได้ดาวเดียวเอง <laughs> ไม่เป็นไรปะ
คะแนนการเล่นเกม เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเลย อ่ะดูซิ กี่เหรียญ สองเหรียญเลยเหรอ
ถ้าพังล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะหยอดใช้เหรียญนี้เหรียญที่เราแลกเหรียญนี้เก็บเข้ากระเป๋านะหยอดข้างบนหยอดข้างบน
หยอดทีละเหรียญนะ
โอ้ยหมุนแล้วโอ้ย
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ๊ย ปลา ไปกิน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 ไหมยำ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 
เจลิน เจลีนบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายแบบนี้แล้วบ๊ายบาย
บายหน่อย
หมุนได้ด้วยเหรอ ปลา อุ้ยมึนหัวแล้วมึนหัวแล้ว โอ้ยป๊าป๊ามึนหัว ป๊าป๊ามึนหัวแล้ว ยำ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  อ้ำ ให้ดับแล้วเหรอ เดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนไหม หรือจะลงเลยมันยังลงไม่ได้มันยังหมุนอยู่เลย ต้องรอมันเสร็จก่อนนะ ให้มันมีนั่งตรงไหน มันเต็มแล้ว นี่บ๊ายบายดูแบบนี้ค่ะ
จบแล้ว
นะ
เอ้า เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ลูกต้องเอาเหรียญเฉพาะของเขา
เจลีนไปยิงไดโนเสาร์กันปะ
อะ
ป๊าป๊าพาไปยิงไดโนเสาร์ ไม่ดีนะเหรอ เอ้า
และชอบไดโนเสาร์
เหรอ เจลีนไม่ทำร้ายไดโนเสาร์ใช่ไหม โอ้เกมนี้ไม่ต้องเล่นเลยเล่นไม่ทัน
ไปเดินไปจับปลาเร็ว อุ๊ย ลงมาแล้วลูก ลินยายาลิน
เดี๋ยวป๊าป๊าจะช่วยนะมานี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดอันนี้นะอ่ะเดี๋ยวหยอดทีหยอดเดี๋ยวป๊าป๊าจะพากด อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าจะพากดนี่เราต้องเล็งก่อนเราต้องเล็งก่อน อ่ะเรากดทีนึงนะแช่ไว้อย่าเพิ่งอ่ะเล็งตรงยัง ตรงยัง ตรงแล้วเหรอ อ่ะหนึ่งสองสาม <laughs> ไม่ตรงเลยเจลีนต้องเล็งให้ตรงก่อนเอาอีกครั้งหนึ่งไหม เหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะ อ่ะอย่าเพิ่งกดอันนี้นะเราต้องเล็งให้ตรงก่อน ไม่เอาแล้วเหรอ
อ้าวแล้วหยอดไปยัง
นี่มาเล่นเกมขี่เรือนะ มาเกมขี่เรือมาเกมขี่เรือหยอดตรงนี้ เจลีนอย่าขับชนนะ
Select a game mode.
กดตรงนี้กดตรงนี้
อ้าวแล้ว
นั่งคนเดียวเหรอ เอาเจลีนหยอดแล้วไง
จะให้ป๊าป๊านั่งด้วยปะ
เอาป๊าป๊านั่งด้วย เอาเจลีนหยอดแล้วมันก็ต้องเล่นสิ
Single player.
นี่เดี๋ยวป๊าป๊าพาขับ
ก็หยอดไปแล้ว
มาเล่นเดี๋ยวป๊าป๊าพาขับ
อ่ะขับไปแล้วแล้วเราจะไปแล้วลูก
จับพวงมาลัยชอบขับรถไม่ใช่เหรอ เราต้อง จับเดี๋ยวป๊าพาขับเร็ว อ่ะป๊าป๊าพาขับอ่ะป๊าป๊าดู นี่ของเรา
I'm too fast for you.
เอา
Woohoo! Oh, you can do it. Almost there.
จับไว้จับไว้จับไว้เลย โอ้ปลาหมึกด้วย
Woohoo! Wow, awesome.
โอ้
Woohoo!
ว้าวโดนอะไรเนี่ย
Wow, awesome.
ต้องขับหลบปลาหมึกนะ
See you later.
ทำไมยานของเรามันช้าจังเลยอ่ะ หมูร่วมหมุนขึ้นมาแล้ว อ๋อ เพราะว่ามันต้องทำ
Wow, awesome.
โอ้
I'm too fast for you.
เฮ้ย เจอตำรวจ
Yes, I'm a winner.
เย้
Awesome.
ไอ้ที่เท่าไหร่
เรา ได้ที่หนึ่ง
โอ้โห
เก่ง เก่งจังเลยนี่เจลีนนี่ อันนี้ป้าป้าเราเนี่ย <laughs> เงินหมดแล้วกลับบ้านกันดีกว่า
บ๊ายบายก่อนแล้ว
เจลีน มามีเหรอ
Over.
เออหมดแล้วบ๊ายบาย
บายบายเล่นบาย ไม่บายเลยอ่ะ มานั่งมาบายดีๆแล้ว
เจลีนขับเรืออยู่เหรอจ๊ะ
เอามาส่งกับ ตับ ตับนี้ได้ไหมตับ เดี๋ยวลื่นนะ
เหลืออีกเหรียญหนึ่งนี่นะ ป้าเหลืออยู่หนึ่งเหรียญ จะเล่นอันนี้เหรอ จะขี่เรือแล้วเหรอ เฮ้ยจะรีไม่ขี่แล้วไหม
แม่ค่ะ
อ่ะจับแน่นๆจับแน่นๆ ป๊าป๊านั่งไม่ได้มันที่ไม่พอ ป๊าป๊าจะจับเรือ โอ้ เจลีนเป็นคนนี้นะ อย่าขี่ชนนะอ่ะป๊าป๊าจะช่วย อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าช่วย โอ้โอ้โอ้ อ่ะช่วยกันช่วยกันเร็วเรือจะชนแล้วช่วยกันอุ้ย บีบแต่บีบแต่ มันบังเราบีบแต่อุ้ยเจลีนขับชน เรา ดูเราต้องแซงคนนั้นให้ได้
เหมือนกันเลย
เฮ้ยเราได้ที่โหลแล้วเนี่ย เอ้า เราโดนยิงปืนใส่ โอ้เลี้ยวเลี้ยว ไป ขับไปตรงกลางตอน เอาขับเลยขับเลย บีบแต่ด้วยบีบแต่ด้วย ดูท่าแบบโอ้โหอย่างเซียนเลย
ดูท่า เดี๋ยว
เอายัง เอายัง สนุกเหรอ ไอ้ขี่ตรง ได้แล้ว เย่ เอา มาป้าช่วยป้าช่วย โอ้ยอีกตั้งนาน เฮ้ยเราได้ที่เท่าไหร่แล้ว ต้องเก็บดาวให้ได้หมด โอ้เกมนี้คุ้มสุดแล้วนี่เล่นได้นานมากเลย
นานมาก
เอายัง อาเจลินขับสิ นี่ขับให้ตรงๆถ้านี่อันนี้คือเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เออแต่ถ้าเลี้ยวนี่ต้องเลี้ยวแล้ว เออ เก่งมาก ให้ป้าช่วยเหรอ อ่ะจับด้วยกันจับด้วยกัน เอ้า เราเก็บระเบิดเรือก็จะระเบิด Round and round, round and round, round and round, go round and round, all through the town. ไป ฮะ
ปะ
หมดแล้ว
ไปตากเยลลี่กันเถอะลูก
ไปหาเยลลี่ปะเยลลี่ปะ